สวัสดีครับวันนี้นะครับอยู่กับครูมายูนั่นเอง วันนี้นะครับคุณครูมีกิจกรรมดีๆนะครับมาแนะนำก็คือกิจกรรมวิทยาศาสตร์หรือว่าฟิสิกส์ของเราก็คือการขับรถด้วยใบพัด หรือว่าการขับเคลื่อนด้วยใบพัดนั่นเอง จะเป็นยังไงนั้นเราไปดูอุปกรณ์กันก่อนเลย
สวัสดีค่ะครูคิมนะคะ วันนี้จะพามาดูอุปกรณ์นะคะ ไปดูกันเลย 1. ปืนกาว 2. ใบพัด 3. หลอด 4. ไม้เสียบลูกชิ้น 5. ไม้ไอติม 6. ฝาขวดน้ำ 7. เทปกาว 8. หนังยาง 9. ลวดเสียบกระดาษ 10. กรรไกร เราไปดูวิธีการทำกันเลย
ขั้นตอนที่1นะคะ เราจะใช้ไม้ไอติมทั้งหมด7ไม้นะคะ เพื่อทำให้เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะ
ยางคือสมบัติของวัตถุที่เมื่อถูกแรงกระทำแล้วทำให้วัตถุนั้นเปลี่ยนแปลงรูปร่างไป และเมื่อลดแรงกระทำลง หนังยางก็จะกลับไปเป็นสภาพเดิม แล้วก็ความแรงก็จะลดลงค่ะ
T เทคโนโลยี การนำความรู้เครื่องมือความคิดหลักการและเทคนิคทางวิทยาศาสตร์ มาคิดค้น สร้างสิ่งประดิษฐ์
E วิศวกรรมศาสตร์ เรียนรู้หลักการออกแบบเชิงวิศวกรรมอย่างง่าย
A ศิลปะ การออกแบบสร้างสรรค์ ต่อยอด ตกแต่งให้น่าสนใจและน่าใช้งานค่ะ
M คณิตศาสตร์ องศาสามารถตั้งโจทย์ให้ผู้เรียน ค้นหาองศาที่เหมาะสมที่สุดในการตั้งใบพัด เพื่อให้รถสามารถขับเคลื่อนได้ดียิ่งขึ้นได้
สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ